สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung อยู่นะคะ ซึ่ง Samsung เนี่ยก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นั่นเองนะคะ วันนี้น้องนุ่นจะมาแนะนำฟีเจอร์นะคะสำหรับท่านใดที่ขับรถบ่อยๆนะคะ หรือว่าเดินทางบ่อยๆเนี่ยก็จะมีตัวของฟีเจอร์ที่เรียกว่า Android Auto นั่นเอง ซึ่งตัว Android Auto ตัวนี้นะคะ ก็เขาจะใส่พวกแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่มีประโยชน์เข้ามาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำทางนะคะ Google Map หรือว่าการใช้คำสั่งเสียงนะคะ หรือว่าท่านใดที่ชอบฟังเพลงไปด้วยขับรถไปด้วยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะทำให้เวลาที่เราขับรถเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องหลุดมือจากพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่ง Android Auto นะคะจะเชื่อมต่อเป็นยังไง หรือว่ารุ่นไหนที่รองรับบ้างเดี๋ยวตามน้องนุ่นมาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมีสายตัวของ USB ก่อนนะคะ ซึ่งจะต้องเชื่อมต่อกับรถยนต์ แล้วก็ตัวของสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือจะเป็นสาย USB ที่มากับตัวสมาร์ทโฟนเลยนะคะ จะดีที่สุดนะคะ แล้วเราก็เชื่อมไปนะคะ แล้วเขาก็จะเด้งขึ้น หน้าตัวของการ อนุญาตนะคะ เราก็กดถัดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะได้มาถึงตัวหน้า มันก็จะโชว์บนตัวของรถยนต์นะคะ ก็คือเป็นตัว Android Auto นั่นเองค่ะ ค่ะ และหน้าตาของตัว Android Auto นะคะ เมื่อเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวของ Google Map นะคะ ที่ขึ้นมาให้ เราสามารถที่จะดูนะคะว่าตำแหน่งตอนนี้ที่เราอยู่นะคะ อยู่ตรงไหน แล้วก็ถ้าเราจะไปไหนเนี่ย สามารถ search จากผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยการพิมพ์ต่างๆ หรือว่าด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีแถบเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม Home ตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นสีขาวตรงนี้มีตัวของ YouTube นะคะ มีการแจ้งเตือนแบบนี้นะคะ ก็ดูได้ ถ้าเวลามีการแจ้งเตือนพวกข้อความอะไรเงี้ยเข้าก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ จะมีเป็นตัวของ Google Assistant นั่นเอง สามารถใช้คำสั่งเสียงนะคะ พูดคุยหรือว่าสั่งงานผ่านตัว Google ได้นะคะ ปุ่มนี้เวลาที่กดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆนะคะ ที่ทาง Google นะคะ ได้เลือกขึ้นมาให้นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์ของเรานั่นเองในการขับรถยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Google Map นะคะ ตัวโทรศัพท์หรือว่าเป็นGoogle Play Music นะคะ ซึ่งเป็นของ Google เขานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี Podcast นะคะ สามารถฟังได้ มี Spotify YouTube นะคะ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะฟังเพลงนะคะ จากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีการตั้งค่านะคะ ให้เราได้ตั้งค่า ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดการแจ้งเตือนนะคะ หรือว่าการแสดงสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ก็สามารถทำได้จากตัวการตั้งค่าแบบนี้เหมือนกัน เราจะแบ็กกลับก็กดปุ่มนี้นะคะ ดูข่าวสารนะคะ ที่ทาง Google เขาได้เลือกมาให้นะคะ มีตัวของปฏิทินหรือสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้จากตัวของ Google Play ตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็มีบอกสภาพอากาศ มีบอกว่าแบตเรานะคะ อยู่ที่ประมาณไหน แล้วก็มีดูคลื่นสัญญาณต่างๆได้ค่ะ ส่วนรายละเอียดนะคะในแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่นตัวโทรศัพท์นะคะ ถ้ากดเข้าไปก็จะมีเป็นรายการโปรดหรือว่าเป็นตัวของรายการล่าสุดนะคะ ที่เราได้โทรไปนะคะ มีรายชื่อการติดต่อ หรือว่าจะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมก็คือสามารถกดหมายเลขเองได้ผ่านจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องทัชสกรีนตรงหน้าจออย่างเดียวนะคะ สามารถที่จะสั่งการหรือว่าควบคุมผ่านบนพวงมาลัยของท่านผู้ชมได้เลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น Google Assistant ที่น้องนุ่นบอกนะคะ สามารถใช้คำสั่งเสียงแล้วก็พูดกับเขาได้เลย วันนี้อากาศเป็นยังไง
สำหรับวันนี้นะคะ ในกรุงเทพมหานครอากาศจะปลอดโปร่ง อุณหภูมิสูงสุด 31 องศาและต่ำสุด
ค่ะ เขาก็จะพูดบอกเราแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมาสัมผัสอะไรเงี้ยนะคะทำให้การขับรถนะคะ สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีสมาธิมากยิ่งขึ้นค่ะ และส่วนการตั้งค่าตรงนี้นะคะ ก็จะมีด้านล่างสุดจะมีตั้งค่าเพิ่มเติมก็คือเข้าถึงหน้าจอโทรศัพท์ เรากดเข้าไปแบบนี้ได้เลยค่ะ เขาก็จะเด้งมาที่หน้าจอตรงนี้นะคะ สามารถดูพวกการตั้งค่าต่างๆนะคะ หรือว่าปรับแต่ง Launcher ตรงนี้ก็ทำได้ ถ้าสมมุติจะเอาแอปพลิเคชันใดขึ้นมาก่อนแบบนี้ใช้บ่อยๆ แบบนี้ค่ะ ก็ตั้งค่าจากในนี้ได้เลย อย่างเช่นน้องนุ่นอาจจะฟังเพลงบ่อยก็เอา YouTube Music นะคะ ขึ้นมาด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวของคำสั่งเสียง โอเค Google แบบนี้ก็ตั้งค่าได้จากในนี้นะคะ การตั้งค่าต่างๆ และนี่นะคะก็คือเป็นฟีเจอร์หรือว่าฟีเจอร์ของ Android Auto นั่นเองค่ะ ส่วนเวอร์ชัน Android นะคะ ถ้าท่านใดที่ใช้สมาร์ทโฟนที่เป็น Android 10 นะคะ ก็คือไม่ต้องโหลดแอปเพิ่มนะคะ เขาจะมีติดตั้งนะคะ มาในตัวของสมาร์ทโฟนเลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ไม่ได้ใช้เป็น Android 10 ใช้เป็น Android 9 หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ สามารถไปโหลดเพิ่มเติมได้จาก Play Store นะคะ โดยพิมพ์คำว่า Android Auto นั่นเองค่ะ ก็จะเจอแล้วก็สามารถติดตั้ง แล้วก็เชื่อมต่อกับรถยนต์ของท่านผู้ชมได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือ Android Auto นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะลองไปใช้กับรถยนต์ของท่านผู้ชมได้เลยนะคะ ส่วนรุ่นรถยนต์ที่รองรับนะคะ เดี๋ยวน้องนุ่นจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถเช็ครายละเอียดได้เลย เดี๋ยวถ้าน้องนุ่นมีคลิปไหนนะคะ ที่จะนำมาแนะนำอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้น้องนุ่นขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ